สวัสดีจ้า วันนี้จะมาในเมนูตำปลาแซลมอน <laughs> ตำปลาแซลมอนใส่หอยแมงภู่จ้ะ ยายอรหมักปลาแซลมอนใส่น้ำซีอิ๊วก่อน หั่นน้อยๆ หั่นบางๆ พี่น้อง เพราะว่ายายอรจะกินปลาแซลมอนบ่เก่งเด้อจ้ะเด้อ ต้องหั่นบางๆ แล้วก็ใส่เครื่องเยอะๆ ซี้ละจ้ะพี่น้อง <laughs> ยายอรบ่ชอบกินปลาแซลมอนสดปานใดจ้ะ ยายอรก็สิตำใส่หอยแมงภู่ ตำใส่บักถั่ว แก้เลี่ยน แล้วก็ใส่หัวหอมใหญ่ แล้วก็ใส่กระเทียม หั่นกระเทียมใส่เป็นแบนๆ จ้ะพี่น้อง น้ำลายแตก <laughs> แล้วก็ใส่อันพริกเผาจ้ะ ถนัดอีสานไหมพี่น้อง แป๊บหนึ่งลืมกระเทียม ลืมกระเทียมเจียว กระเทียม เอ้ย หัวหอมเจียวจ้ะพี่น้อง ใส่หอมเจียวไปด้วย แก้เลี่ยน แก้เลี่ยนนะคะ ก็จะมีนี่ แก้เลี่ยน แล้วค่อยกินทีหลังก็ได้พี่น้องนี่ <laughs> ยายอรย้านมันเลี่ยน แล้วก็มีสะระแหน่ ผักชีป้อม เข้าปากหลุมบ่ล่ะ ใหญ่แท้ มาเด้อจ้า ถั่ว กระเทียม บ่เลี่ยนพี่น้อง เพราะว่าใส่เครื่องหลาย ใส่เครื่องเยอะนะจ๊ะ ใส่พริกเผานำพี่น้อง